Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว ชุมชนอันชอบธรรม สุภาษิตบทที่ 28 ข้อ 4 คนที่ทิ้งธรรมบัญญัติย่อมสรรเสริญคนอธรรม แต่คนที่รักษาธรรมบัญญัติย่อมต่อสู้พวกเขา เราอยู่ในโลกที่มีทั้งคนชอบธรรมและคนอธรรม คนชอบธรรมคือคนที่ยำเกรงและดำเนินชีวิตตามทางของพระเจ้า พระเจ้าประทานพระบัญญัติเพื่อสำแดงถึงพระลักษณะและวิถีทางที่ชอบธรรมของพระองค์ ดังนั้นการรักษาพระบัญญัติของพระเจ้าสะท้อนถึงคนที่แสวงหา เชื่อฟังและดำเนินตามวิถีทางของพระเจ้า เมื่อชุมชนใดที่ไม่สนใจพระคำ ไม่รู้พระคำ และไม่ยำเกรงพระเจ้า พวกเขาจะยกย่องคนอธรรม เชิดชูให้เป็นผู้นำ หรือนิยมวิถีทางอธรรม ตรงกันข้าม ชุมชนที่ยำเกรงพระเจ้า คือชุมชนที่รักษาบัญญัติของพระเจ้า อ่าน ศึกษา และทำตามพระคำของพระเจ้า พวกเขาก็จะต่อสู้กับความอธรรม และคนอธรรม เพื่อรักษาความบริสุทธิ์ ความชอบธรรมของพวกเขาต่อพระเจ้า สิ่งที่วัดความชอบธรรมของชุมชนที่เราอยู่ คือพระวจนะคำของพระเจ้าเป็นสิ่งสำคัญ และให้ความสำคัญกับพระคำ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ